และนี่ก็คือเวลาที่คนตาตีตื่นนอนในวันจันทร์อยู i มั้งเนี่ยส d ีทกู u ดฟักกิ้งเดย์อยู่มัธย s สักงี w มั h ยอ๋และนี่ก็คือเวลาที่คุณนอนกับเพื่อนแล้วคุณนอนไม่หลับฉันคิดว่านาจะตกนะผมไม่ตกหรอกโอเค เมื่อ <c oughs> คุณร้องเพลงแล้วอยู่ๆคุณก็เบื่อมันขึ้นมาน้ำลดอายุ วิธีช่วยเพื่อนที่จมน้ำเอาแตงโมไปวิธีเนียนเมื่อโจรงัดบ้านบ้านนี้นายอดนะ